สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่อยากให้ร่วมด้วยเลือกมาเพื่ออะไรคะ เฟสบุ๊คแตงโมเคลื่อนไหวอีก โพสต์คลิปแซนอยู่บนเรือ ครบรอบ สาม เดือนเต็มสำหรับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์ทางด้านแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน ได้เดินทางมารับร่างของลูกสาวแตงโมนิดา ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อนำไปยังคริสตจักรเมธอดิสเพื่อทำพิธีฌาปนกิจ ล่าสุดโพสต์ทั้งหมดที่เคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊กของแตงโมถูกลบออก ก่อนที่ล่าสุด เฟซบุ๊ก แฮปปี้เมลอนพัชรวีรพงศ์จะปลิวหายไป ต่อมาเพจ เฟซบุ๊คแตงโมก็ได้โพสต์ภาพโรเบิร์ต โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม หนูถามว่าจะไปทำไมคะ เขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหม ต้องตามต่อค่ะ ล่าสุดต่อมาก็ยังมีการปล่อยคลิปเสียง ชี้ชัดเป็นเสียงแตงโม โดยได้บอกว่ามันคือในโรงแรมที่นอนใช่ไหม หรือว่าใกล้ๆกัน ล่าสุดวันนี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจัดงานส่งครั้งสุดท้าย โดยได้เผยคลิปแซนที่กำลังอยู่บนเรือ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าไม่อยากให้ร่วมด้วย เลือกมาเพื่ออะไรคะ เขาเคยขู่เรา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ